ตำนานพญานาคจังหวัดหนองคาย เรื่องราวความเชื่อและปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ ความเชื่อเรื่องพญานาคในดินแดนอีสานนั้น ฝังรากลึกในวัฒนธรรมอีสานมาช้านาน โดยเฉพาะในพื้นที่ริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย ผู้คนเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในเมืองบาดาลใต้แม่น้ำโขง มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ ทั้งสามารถบันดาลโชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์ และปกป้องคุ้มครองผู้คนจากภัยอันตรายต่างๆ ความเชื่อเรื่องพญานาคไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าขาน แต่ยังคงสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม ประเพณี ความหวัง และความเคารพ ต่อธรรมชาติของผู้คนในดินแดนอีสาน แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายืนยัน แต่ความเชื่อนี้ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมประเพณี และเป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสกับดินแดนแห่งพญานาค ทำให้ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก มาสัมผัสกับความมหัศจรรย์และความงดงามของแม่น้ำโขง และร่วมสืบสานตำนานอันล้ำค่านี้ต่อไป นอกจากนี้แล้ว ความเชื่อเรื่องพญานาคยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ความศรัทธา และจินตนาการของผู้คน แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขาน แต่ก็มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี และความเชื่อของชาวอีสานมาอย่างยาวนาน ในดินแดนอีสานนั้น โดยเฉพาะริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย ความเชื่อเรื่องพญานาคมีบทบาทสำคัญในชีวิตของผู้คน สะท้อนผ่านเรื่องเล่า ตำนาน ประเพณี และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่มาของความเชื่อนี้มาจากหลายที่ด้วยกัน เช่น อิทธิพลจากศาสนาพุทธและฮินดู พญานาคปรากฏในคัมภีร์ทางศาสนา ทั้งในพุทธศาสนาและฮินดู มีบทบาทเกี่ยวข้องกับเทพเจ้า พระพุทธเจ้า และจักรวาล และความเชื่อที่มาจากแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงสายใหญ่ มีความลึกลับ ไหลเชี่ยวกราก ยากต่อการเข้าถึง บวกกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น สายน้ำวน ฟองอากาศ เสียงดังใต้แม่น้ำ กระตุ้นจินตนาการให้ผู้คนเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่ นอกจากนี้ ความเชื่อยังมาจากตำนานท้องถิ่นที่เล่าขานมาตั้งแต่สมัยโบราณ เรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคที่ช่วยเหลือชาวบ้าน บันดาลโชคลาภ ปกป้องคุ้มครอง ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สร้างความศรัทธา และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม พญานาคที่เชื่อกันว่าอาศัยอยู่ในเมืองบาดาลใต้แม่น้ำโขง มีรูปร่างเป็นงูขนาดใหญ่ มีเกล็ดวิเศษ บ้างก็มีหัวเป็นมนุษย์ ความเชื่อนี้ฝังรากลึกในวัฒนธรรมอีสาน โดยเฉพาะริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย ซึ่งมีตำนานและเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคมากมาย บทบาทของพญานาคในความเชื่อของชาวอีสาน พญานาคมีบทบาทสำคัญดังนี้ พญานาคเกี่ยวข้องกับสายน้ำ เชื่อกันว่าควบคุมฝนฟ้าอากาศ ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ พญานาคเป็นผู้พิทักษ์รักษาสมบัติ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และปกป้องผู้คน พญานาคเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ พลังอำนาจ และความยิ่งใหญ่ และพญานาคยังเป็นแรงบันดาลใจในงานศิลปะต่างๆ สถาปัตยกรรม ประติมากรรม และวรรณคดี สถานที่ที่เชื่อกันว่ามีพญานาคอาศัยอยู่ ก็คือแม่น้ำโขง ถ้ำ และภูเขา ประเพณีและพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับพญานาค เช่น ประเพณีลอยกระทง เชื่อกันว่าการลอยกระทงนั้นเป็นการบูชาพญานาค เพื่อขอขมาลาโทษ และขอพรให้พญานาคคุ้มครอง พิธีบวงสรวงพญานาคนั้น จัดขึ้นเพื่อขอพรจากพญานาค ให้บันดาลโชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์ และปกป้องคุ้มครอง การรำพญานาค เป็นการแสดงที่เลียนแบบท่าทาง และลวดลายของพญานาค เชื่อกันว่าการรำพญานาคจะช่วยดึงดูดพญานาคให้มาปรากฏตัว ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่เกิดขึ้นในคืนวันออกพรรษานั้น เป็นสิ่งที่เสริมสร้างความเชื่อนี้ให้ทวีคูณยิ่งขึ้น ตำนานบั้งไฟพญานาคเล่าขานสืบต่อกันมาช้านาน เกี่ยวกับปรากฏการณ์ลูกไฟลอยขึ้นมาจากแม่น้ำโขง ในช่วงวันออกพรรษา เชื่อกันว่าเป็นการแสดงความเคารพศรัทธาของพญานาคที่มีต่อพระพุทธเจ้า แสงไฟที่ปรากฏบนท้องฟ้าเหนือแม่น้ำโขง ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าบั้งไฟพญานาค ตำนานบั้งไฟพญานาคนั้นเล่าขานสืบต่อกันมา เชื่อกันว่าเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าตรัสรู้และเสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลาหนึ่งพรรษา เมื่อครบกำหนดเสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ เหล่าพญานาคมีความปลาบปลื้มปิติยินดี จึงจุดลูกไฟเพื่อเป็นการบูชาเฉลิมฉลอง ลักษณะของบั้งไฟพญานาคนั้น ปรากฏเป็นลูกไฟ พุ่งขึ้นจากผิวแม่น้ำโขง ลอยสูงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ไม่มีเสียง ไม่มีควัน ไม่มีกลิ่น บางลูกมีสีแดง บางลูกมีสีเหลือง ลอยอยู่บนท้องฟ้าประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วก็ดับลง ความเชื่อของชาวบ้าน ชาวบ้านริมแม่น้ำโขงทั้งฝั่งไทยและลาว ต่างมีความศรัทธาในตำนานบั้งไฟพญานาค เชื่อกันว่าเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์นำโชคลาภมาสู่ผู้ที่ได้พบเห็น ส่วนพิธีกรรมในบางท้องถิ่นจะมีประเพณีแห่บั้งไฟพญานาค เพื่อเป็นการสักการะบูชาและขอพร นอกจากตำนานความเชื่อแล้ว ยังมีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ ที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคไว้หลายประการเช่น การเกิดแก๊สมีเทนจากใต้ดิน เชื่อกันว่าใต้แม่น้ำโขงนั้นมีแหล่งกักเก็บแก๊สมีเทน เมื่อแก๊สมีเทนลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำและสัมผัสกับอากาศ ก็จะเกิดการลุกไหม้กลายเป็นลูกไฟนั่นเอง นอกจากบั้งไฟพญานาคแล้ว ยังมีตำนานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพญานาคหนองคายอีกมากมาย เช่น ตำนานพญานาคคู่ เล่าถึงพญานาคสองตนที่อาศัยอยู่ในเมืองบาดาล ฝ่ายชายมีนามว่าพญานาคาธิบดี ส่วนฝ่ายหญิงนั้นมีนามว่าพญานาคเกตริน ทั้งคู่ปกครองเมืองบาดาลด้วยความยุติธรรม และมักขึ้นมาช่วยเหลือชาวบ้านบนโลกมนุษย์อยู่เสมอ ตำนานแก่งอาหง เชื่อกันว่าแก่งอาหงเป็นประตูสู่เมืองบาดาล มีพญานาคยักษ์อาศัยอยู่ที่นี่ ชาวบ้านมักเห็นรอยพญานาคขนาดใหญ่ปรากฏอยู่บนหิน ตำนานพระธาตุร่าหนอง เล่ากันว่าพระธาตุร่าหนองสร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า โดยพญานาคเป็นผู้ช่วยเหลือในการก่อสร้าง ความเชื่อเรื่องพญานาคไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าขาน แต่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ กับธรรมชาติ ความศรัทธา และจินตนาการ บั้งไฟพญานาค ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในคืนวันออกพรรษา กลายเป็นแรงดึงดูดนักท่องเที่ยว ส่งเสริมเศรษฐกิจและวัฒนธรรมท้องถิ่น ปัจจุบันยังมีการถกเถียงและวิจัยเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพญานาค ทั้งในแง่มุมทางวิทยาศาสตร์ ศาสนา และวัฒนธรรม สิ่งสำคัญก็คือการเคารพความเชื่อ เปิดใจเรียนรู้ และสืบสานตำนานอันล้ำค่านี้ต่อไปนะคะ ดินแดนหนองคายนั้นยังเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ทางวัฒนธรรมที่รอการค้นพบ ยังมีเรื่องราวและตำนานอีกมากมายที่น่าสนใจ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โบราณสถาน และธรรมชาติอันงดงาม ล้วนพร้อมต้อนรับผู้มาเยือน เชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเอง มาพิสูจน์ตำนาน พลังศรัทธา และความงดงามของดินแดนพญานาคแห่งนี้นะคะ จากเรื่องราวที่เล่ามานั้น เชื่อได้ว่าพญานาคไม่ใช่แค่ตำนานพื้นบ้าน แต่แฝงไปด้วยคติความเชื่ออันล้ำค่า สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ พลังศรัทธาที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และยังเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณีต่างๆ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ นำเสนอเรื่องราวน่าสนใจ และสืบสานตำนานพญานาค แห่งดินแดนหนองคายต่อไป